ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพ่อน้ำอิมนะครับ วันนี้พ่อน้ำอิมพามาดูมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองแปลงที่ทำการดึงไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับผม ก็ตอนนี้ก็อายุราวๆเกือบเดือนแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะผม ไปครับ ครับเพื่อนๆสวนนี้นะครับ มีจำนวนสี่ไร่นะครับผมตั้งอยู่ที่หมู่บ้านโป่งแคนะครับตำบลท่ามะลามอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับเพื่อนๆนะทำการดึงไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับ นี่ครับเพื่อนๆช่อดอกเขา ความยาวก็ประมาณหนึ่งฟุตแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ ดอก ใช้ได้ครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆพี่พามาเดินดูอีกต้นนะฮะนี่ครับ ก็ ถือว่า มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ ช่อเขาแดงๆแบบนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่ครับ ก็ ช่วงนี้นะผมฝนมาอีกรอบนะครับ ก็ทำการฉีดเชื้อรานะครับ เน้นเชื้อราครับตอนนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยว อีกสักระยะช่วงดอกบานนะครับเดี๋ยวพ่อน้องอิมก็จะอัพคลิปให้เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งนะครับ ก็ตอนนี้ช่อดอกมะม่วงในแต่ละสวนนะครับผมก็ทยอยนะครับ ทยอยออกนะครับทยอยบานนะครับแล้วก็ทยอยติดเม็ดให้เราเห็นเห็นนะฮะ เดี๋ยว ยังไงพ่อน้ำอิมก็จะคอยอัพคลิปนะครับในแต่ละแปลงในแต่ละสวนนะครับ ว่าดึงวันไหนบ้างนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเพื่อนๆ ก็ที่บ้านพ่อน้ำอิมนะฮะจังหวัดพิษณุโลกช่วงนี้ก็อากาศ เย็น เริ่มมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นผลดีกับ มะม่วงนะครับช่อดอก เพราะว่ามะม่วงเขาชอบอากาศเย็นๆนะฮะ แต่ไม่ชอบฝนนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ ใกล้จะบานแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะฮะสวนโล่งดีไหมฮะ ก็ทำการตัดหญ้านะครับตัดหญ้าคอยตัดหญ้าเพราะว่า เป็นอีกหนึ่งทางที่เราจะป้องกันพวก โรคแมลงได้ นะครับ สวนสะอาดนะครับผม โรคแล้วก็แมลงก็ไม่ค่อยจะกวนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆต้นนี้ก็ สวยงามครับ ครับเพื่อนๆยังไงเดี๋ยวพ่อน้องอิมจะคอยอัพคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันออยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าสวนไหนแปลงไหนนะครับผมขอติดตามกันนะครับเพื่อนๆนะฮะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พ่อน้องอิมด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับพ่อน้องอิมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้พ่อน้องอิมขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ